สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับตรงนี้เป็นสาขาสองนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอหนองบัวโคกนะครับอยู่เส้นหนองบัวโคกนะครับเส้นนี้เรียกเส้นสีคิ้วชัยภูมินะครับถ้าตรงไปฝั่งนี้ก็คือทางเข้าด่านขุนทดนะครับ แต่ว่าถ้าไปฝั่งนี้นะครับคือสี่แยกหนองบัวโคกนะครับ ร้านของเรานะครับสาขาสองห่างจากสี่แยกหนองบัวโคกมาเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับมาง่ายไปสะดวกเลยนะครับวันนี้ก็มีรถราคาพิเศษมาให้ชมนะครับทั้งหมด สี่ห้า คันเลยนะครับที่สาขาสองนะครับ ก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สามารถเข้ามาเลือกชมมาทดลองขับได้เลยนะครับ โทรที่เบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปดนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปดนะครับ เธอโทรสอบถามรายละเอียดกับเฮียแกได้เลยนะครับ ในเรื่องที่ตั้งสาขาถ้าถ้าลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกนะครับหรือสอบถามราคานะครับ แต่วันนี้นะครับผมพามาดูเป็นรถราคาพิเศษเลยมีทั้งหมดนี่นะครับในร้านคูโบต้ามีสี่คันที่เหลือนะครับแล้วก็มีฟอร์ดหนึ่งคัน จัดให้ราคาพิเศษเลยนะครับ เริ่มจากคันแรกนะครับ ราคาเบาๆนะครับเป็นฟอร์ดนะครับพร้อมตักเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ เซตนี้นะครับมีเล่มชุดโอนครบเลยเราขายที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้ชุดนี้เลยนะครับ รถขับได้ใช้งานได้ปกตินะครับอ่า แล้วก็มี เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับมี เอ็ม ยู สี่สิบเก้า แล้วก็ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู แอล สี่สิบ ก่อนนะครับเอาน้องเล็กก่อนเลย ใครที่ชอบรถเดิมๆนะครับเครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยราคาเบาๆนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับสาขาสองเลย นี่นะครับ เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที คันนี้เป็นปีหกสองนะครับเราให้เป็นเซตนี้เลยด้านหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกแบบนี้นะครับ รถสภาพเดิมทั้งคันสีสวยนะครับ ยางหลังสวยๆนะครับยางหน้าเหลือ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ด้านหน้าพันหลังเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับ นี่นะครับให้ดู คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับสภาพเดิมๆเลย เอาไปนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นสิ้นปีเลยนะครับ ลดล้างสต็อกสำหรับสาขาสอง นี่เลยนะครับ สีเดิมๆอ่าผมเปิดให้ดู นี่ครับ สีเดิมโรงงานนะครับซ่อมเดิมจากโรงงานเครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ นี่ อันนี้เราให้สภาพนี้เลยนะครับ นี่หลังคาก็มีตำหนินะครับสองจุด อ่าราคาเบาๆนะครับ ยางสวยสี่เส้น นี่หางยกไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ชม เครื่องนิ่มๆเงียบๆนะครับ ทำงานมา สามพันสี่ร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ นี่ไฮดรอลิกเบา สองแสนสอง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่า เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับ ไม่มีควันขาว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาโปรโมชั่นลดล้างสต็อกสำหรับสาขาสองเท่านั้นนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ผ่านสี่ไปเลย นี่หรือจะเป็นนะครับ รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นี่ราคาโปรโมชั่นเหมือนกันเลย สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ รถพร้อมใช้นะครับคันนี้ คันนี้เราให้ตัวกับด้านหน้านะครับ ผ่านไม่ได้นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นสีเดิมๆสวยๆเลย นี่นะครับ สีเดิมจากโรงงาน ซอกเดิมจากโรงงานเลย ยางสวยๆนะครับ สี่เส้น เต็มๆดอก นี่ให้ดูเวท อ่า นี่เลยนะครับ รถเดิมๆแห้งๆนะครับ สามแสนต้นๆเท่านั้นเอง ให้ดูไซส์นะครับ ใหญ่กว่า สี่สิบ เยอะเลย นี่เห็นไหมครับ แต่ราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ อ่า มาดูพี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ พี่ใหญ่เป็น เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ คันนี้ปี หกสอง อ่า แป๊บนึงนะครับ อ่า เป็นรถเดิมๆเหมือนกันเลย ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ยางใหม่สี่เส้น คันนี้นะครับ ให้ด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลัง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เช็คให้พร้อมใช้สวยๆแบบนี้เลย นี่ นี่นะครับ มาร์คเดิมโรงงานนะครับ นี่ยางใหม่ ของโอตานิเลยนะครับ ยางใหม่ของโอตานิเลย หางหลังเป็นหางสามที่สวยนะครับ นี่ด้านท้าย นะครับซีลไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อ่าที่นี่อาจจะฝุ่นเยอะนิดนึง นี่นะครับเพราะมันติดถนนใหญ่นะครับ รถอ้อยรถมันรถบรรทุกนะครับวิ่งทุกวันเลยนะครับ ใครจะมาชมรถนะครับโทรมาสอบถามเฮียก็ได้นะครับนัดชมรถได้เลยทุกวันนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปดนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปดนะครับ นี่สวยๆเลย นะครับตอนนี้ที่เหลือส่วนใหญ่นะครับจะเป็นรุ่น เอ็ม ยู ซะส่วนใหญ่นะครับที่นี่ มีให้เลือกตั้งแต่สี่เก้า ห้าห้านะครับห้าเจ็ดแล้วก็มี แอล สี่สิบ ให้เลือกหนึ่งคันนะครับ ส่วนใครนะครับอยากดูรถหลายๆรุ่นกว่านี้ให้ไปชมที่สาขาหนึ่งได้เลยนะครับที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับ ใครอยากชมรีวิวคันไหนสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทดลองขับให้ดูนะครับ นี่ฝากด้วยนะครับที่หนองบัวโคกนะครับก็มีรถทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่นี่ กำลังทยอยสร้างอยู่นะครับ นี่กำลังทยอยสร้างอยู่ <laughs> ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่างานที่ร้านสาขาหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะเลย นะครับก็ทยอยสร้างแล้วก็ มีรถตีเทิร์นเข้ามารับรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เริ่มแรกนะครับ ตั้งแต่เปิดสาขาสองมานะครับมีรถประมาณยี่สิบคันนะครับตอนนี้เหลือเพียงห้าคันเท่านั้นเองนะครับ อ่ามีประมาณนี้เลย ใครอยากชมรถหลายรุ่นนะครับไปชมที่สาขาหนึ่งได้เลยนะครับอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ฟอร์ดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองราคาโปรโมชั่นลดล้างสต็อกเฉพาะสาขาสองเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ